600ครับ600ครับพี่ครับผม ลูกค้าคนอื่นเขารอแล้วครับพี่
โอ้ มึงจับอย่างนี้กูไม่จ่าย
ทำไมอย่างนั้นนะพี่หล่อเลยแบบนี้
รอหาพ่อมึง มึงตัดผมอ่ะมึงแงะปากแงะเขี้ยวแงะหูดังกู แล้วมึงในตัดที่ไหน
เอาเชิญครับพี่ครับผมเชิญนั่งฮะเชิญนั่งครับ ส่งอะไรดีครับพี่วันนี้ครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับ ได้ครับได้ครับ โอเคครับพี่ เดี๋ยวรอแป๊บครับ เป็นไงบ้างครับ โอเคเยี่ยมครับ ชอบไหมครับตรงนี้ชอบไหมครับ
อืม
โอเคนะครับ ไว้ใจช่างครับ ไม่ต้องเก่งฮะไม่ต้องเก่งฮะ ไม่ต้องเก่งฮะไม่ อย่าเก่งฮะ ผม เรียนมาผม จบหลักสูตรดีฮะไม่ต้องเก่งฮะ เดี๋ยวฮะไม่ต้องเก่งพี่ พี่ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งพี่ไม่ต้องเก่ง พี่ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งฮะแป๊บเดียวฮะ ดูฮะดูกระจก โอเคไหมครับหนวดไว้แค่นี้พอนะฮะไว้ เป็นอะไรครับพี่ พี่ดู โอเคนะฮะ ครับพี่ครับ โอเคครับพี่ 600 ครับ 600 ครับ 600 ครับพี่ครับผม ลูกค้าคนอื่นเขารอแล้วครับพี่
โอ้ มึงจับอย่างนี้ กูไม่จ่าย
ทำไมอย่างนั้นนะพี่ หล่อเลยแบบนี้
หล่อหาพ่อมึง มึงตัดผมอะ มึงแงะปาก แงะเขี้ยว แงะหูดังกู แล้วมึงได้ตัดที่ไหน
ก็ผมซอยให้พี่ ผมเล็มให้พี่อะ หล่อเลยพี่ ดู โอเค โอเค จ่ายตังค์มาพี่ ลูกค้าคนอื่นเขารอ
มึงค่อยมาเก็บกูปีหน้า ไอ้ช่าง
โอเค
ควาย
โอเคพี่ ตัดแล้วก็ไม่ได้ตังค์อีก เออ ตัดคนนี้ต่อดีกว่า ช่างไปล้างถ้วยล้างจานก็ไป เดี๋ยวผมตัดรับผิดชอบคนนี้เอานะ เดี๋ยวผมตัดคนนี้
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอาแล้ว
เอาทำไมอะครับ ลุงตัดช่างเนี่ย ไว้ใจช่างดิ ลุงตัดดีนะ
ไม่เอา
ทำไมอะลูก
ไม่เอา
เอา ไม่เอาอีกแล้ว เฮ้ย หนูชื่ออะไรครับ ทำไมหน้าตาหล่อเหลาแบบนี้ ไหนไหนแนะนำซิ ชื่ออะไรนะครับ
อังเปา
อ๋อ ชื่ออังเปา โอ้ โอเค ดีดีดี เดี๋ยวลุงจะตัดให้ฟรีเลยวันนี้ อังเปามา
ไม่เอา ไม่ต้อง
หัวละวะ หัวละวะ
ไม่ต้องตัด
ไม่เป็นไรหรอก มา
ไม่
โอเค ไม่เอาเหรอ โอเค เดี๋ยวหาคนอื่น เดี๋ยวหาตัดคนอื่นดีกว่า โอเค ไป